ช่วงนี้มันเหมือนเงินมันเงินมันสะพัดอะมันใช้ไม่ทันนะพี่ซัน
กสิกรปะ ซื้อกสิกรเลย ว่าจะซื้อฟาร์มเป็ดสักหน่อย
พี่ขอซื้อฟาร์มเลยได้ไหมฟาร์มเป็ด
พี่เขางงกัน
พี่บอกอะไรมึงอะ เริ่มเลยมาแล้วเป็ดพะโล้หนึ่งตับ เขาต้องกินตะเกียบนะคะหนู
พี่ใครว่าอะไรยัง
ทำไมรู้สึกแบบหมดแรงอะ
พี่ใครว่าอะไรยังเอ่ย
หิวข้าว เริ่มต้นด้วยไส้เป็ด วาง <laughs> เป็นคนใช้ตะเกียบไม่เป็นอ่ะ
เอาอะไร
ตะเกียบ
พี่แวววีนแล้ว
คนหิว
พี่แววหิวเหรอ เมื่อกี้เขาบอกว่า คนไหนชื่อเติ้ลบอกไม่มีค่ะมาแต่พี่แวววันนี้ เขางงเลย
งานงอกละ
ทำไมอะ
กดอึบ
แต่ก็รีบกินแล้วก็รีบไป
ไปสิ
ขอไปอึบแป๊บหนึ่ง